สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับ Go-With-Aunn-Monn นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะบอกได้เลยว่าจะพาไปเที่ยว สอง เมืองใหญ่นะฮะที่ในประเทศจีน
Nice.
มีนะฮะที่ปักกิ่งแล้วก็มีเทียนจินนะฮะก่อนที่จะไปเที่ยวนะ เราต้องหารถเข้าโรงแรมก่อน ซึ่งในการจองรถเข้าโรงแรมนะครับ เราก็จะจองผ่านแอปอาลีนะครับ
Alipay
แล้วก็กดเข้าไปที่ DiDi นะฮะซึ่งนะครับกดเข้าไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บมันจองง่ายมากเหมือนแอปบ้านเราเลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็เดินมาตามทางนี้ได้เลยครับ ที่มันจะมีป้ายสีเหลืองๆที่เขียนว่าโซน H Parking ตามมาเลยครับ นี่ครับเดินมาตรงนี้นะครับ e-hailing Zone H นี่ตรงนี้เลยแล้วก็ลงไปข้างล่างตรงนี้ เป็น e-hailing Zone H เมื่อสักครู่นี้แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะฮะก็มารอรถแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคนขับรถเขาก็จะมารับที่โซนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลงมาแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะหันให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงนะเดี๋ยวหันเลยเริ่มนี่นะครับ มันก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้โซนแบบนี้ปึ๊บก็เดี๋ยวต่อไปก็นั่งรถไปโรงแรมกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คอินโรงแรมกันเนาะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงนะครับ ก็ระยะเวลาใกล้ๆกันกับรถไฟเหมือนกัน แต่นั้นเรามีกระเป๋าเยอะเราเลยใช้รถยนต์ไปเลยนะครับป่ะเดี๋ยวไปเช็คอินโรงแรมก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะฮะไปพร้อมๆกันนะครับป่ะตอนนี้ฮะเราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วเรียบร้อยนะครับ กับโรงแรม Gotel Capital นะครับ ซึ่งเดี๋ยวปักหมุดโรงแรมมาให้ตรงตรงไหนดีวะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนดีวะ ตรงไหนสักที่นึงอ่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเองเนาะ ก็เดี๋ยวรอเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอห้องแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราอยู่เนี่ยยาวเลยเจ็ดวันนะฮะ แล้วก็บอกได้เลยว่าโรงแรมเนี่ยนะครับ ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินมากๆเลย เช็คอินเสร็จ เอาของขึ้นไปเก็บบนห้องเสร็จ เดี๋ยวพาไปดูห้องเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ แล้วเดี๋ยวลงพามาดูว่า เอ้ยเดินไปรถไฟฟ้าเนี่ยมันไกลหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวรอห้องแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกันนะครับไป นี่อันนี้ก็เป็นภายในห้องนะครับของโรงแรมสุดยอดเลย นะฮะเตียงใหญ่นะครับ ห้องใหญ่ แล้วก็นี่ภายในห้องน้ำ นี้ปั๊ม มีนะครับอ่างล้างหน้ามี ห้อง shower นี่นะฮะ แล้วก็มีนี่ด้วย ห้องเก็บกระเป๋าโอ้โห
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า เบิ่มเริ่มเลยห้องอ่ะ และนี่นะครับก็เป็นวิวหน้าห้อง นี่เป็นไง นะฮะ ก็ห้องได้ห้องเบิ่มเริ่มเลยเนาะห้องใหญ่นะฮะมีเตียงใหญ่ห้องใหญ่วิวดีนะครับก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ใช้ได้นะครับแล้วก็รถไฟฟ้าห่างออกไปแค่ข้างหน้าเนี่ยก็คือไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะเออนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นกันนะครับรอบค่ำเนาะเพราะว่าตอนนี้ประมาณสักทุ่มนึงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นพาไปกินนะครับช็อปช็อปนิดๆหน่อยๆนะครับของวันนี้นะก็เดี๋ยวไปด้วยกันครับไป ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่นะครับถนน Wangfujing นะครับก็คือด้านหลังตรงนู้น ตรงนู้นเลยเนี่ยเดี๋ยวจะพอยพอยไปให้ดูข้างหลังนู้นนะสุดทางนู้นอ่ะประมาณสามกิโลนะฮะ ก็ นะครับก็มาเดินเล่นก่อนนะในช่วงวันแรกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำๆละมาหาอะไรกินครับซึ่ง เมื่อกี้นะครับได้เห็นแวบๆใช่ไหมว่าใช้บัตรอะไรแตะนี่เราใช้บัตรตัวนี้แตะแล้วอีกคนนึงมีอะไร อันนี้ของ เอส ซี บี นะอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ <laughs> อันนี้อันนี้ของอะไรฮะอีกอันนึง
ยูทิป
อ๋อ YouTrip อันนี้ เอส ซี บี กับ YouTrip ใช่ไหมอ่านะฮะไม่ได้ค่าโฆษณาแต่แค่เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าเราใช้สองบัตรเนี้ยแล้วก็สามารถแตะขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยสะดวกไหม
สะดวกมาก
สะดวกมากใช่ไหมเออนั่นแหละครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่น Wangfujing ตรงนู้นกันต่อเลยนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะไป เดินไปเดินมาหิวข้าวซะงั้นนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินในห้างนี้ ไหนวะไหนวะขึ้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่เออ เอ พี เอ็ม ครับ
ปักกิ่ง เอ พี เอ็ม
เอ เอ็ม พี เอ็ม เปิดทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่ใช่ไหม เป็นห้าง เอ พี เอ็ม ก็คืออยู่ตรงที่ถนนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปกินในห้างนะวาร์ปเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเรากินอะไรนะฮะไป
A few moments later.
ก็ตอนนี้นะฮะเราเดินเล่นข้างล่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ร้าน BANU Hotpot นะฮะซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่ยอดฮิตแล้วก็คนเยอะบอกเลยนะครับนั่งรอแป๊บเดียวไม่นานชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ไปเดินเล่นมาก่อนรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็กลับเข้ามานะครับก็ยังนั่งรออยู่นะฮะเขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยเด็ดอ่าอร่อยเด็ดยังไงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันนะฮะไป สวัสดีนะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราจะไปเที่ยวนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน
Nice.
เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะว่าวิธีการขึ้นรถบัสไปกำแพงเมืองจีนเองเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปอัปเดตกันว่ากำแพงเมืองจีนวันนี้ไปถึงไหนกันแล้วไปถึงไหนนี่คืออะไรวะ <laughs> หมายถึงว่าอัปเดตว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วก็มีภาพสวยๆเนี่ยมาฝากเหมือนเดิมนะครับนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับไป โอเคนะครับ แล้วก็ขึ้นรถไฟมาแล้วนะครับ มาอยู่ที่สถานี
ดงชื่อเหมือน
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่
อืม
ดงชื่อเหมือน
แล้วก็หาทางออก บี หนึ่ง
โอเค แล้วก็อะไรนะ
หาทางออก บี หนึ่ง
หาทางออก บี หนึ่ง นี่อยู่ข้างบน ข้างบน ข้างบนเขียน บี หนึ่ง อยู่ เห็นไหมเห็นไหม
แล้วเราก็จะเจอพนักงาน
เห็นไหม บี หนึ่ง แล้วก็จะเจอพนักงานนี่
ใส่เสื้อสีแดงเขียนคำว่าบู MuBus
ใส่เสื้อสีแดงข้างหลังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหันไปให้ดู นี่ ใส่เสื้อสีแดงคนนี้ ไอ้ป้ายหน้าอกเขาอะจะเขียนคำว่าอะไรนะ
MuBus
บูบัส ครั้งนี้เราใช้บริการกับทัวร์ท้องถิ่นนะครับ ที่จะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนนะก็คือจะมีชื่อว่า MuBus นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแพ็กเกจให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือจะเป็นไปเที่ยวกำแพงเมืองจีน หรือว่าจะไปไปพระราชวังนะฮะกำแพงเมืองจีนก็มีให้เลือกแบบสองแบบนะครับ ก็คือแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ หรือว่ามีนอนกำแพงเมืองจีนด้วยนะฮะ ส่วนครั้งนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ โดยจะมีราคาให้เลือก สาม ราคานะครับ ก็จะมีราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ หยวน สองร้อยสี่สิบ หยวน แล้วก็ สามร้อย หยวนนะฮะ ในส่วนราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ หยวนเนี่ยครับ ก็จะเป็นราคาที่เป็นค่ารถบัสไปกลับนะครับ แล้วก็ค่าบัตรเข้าด่านกำแพงเมืองจีน ชื่อด่าน Mutianyu Gate Wall นะฮะ อันนี้ไม่รวม cable car ที่ขึ้นไปกำแพงเมืองจีนครับ อันนั้นต้องซื้อแยกอีกก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ หยวนนะฮะ หรือถ้าใครนะครับจะซื้อเป็นแบบ option สองนะฮะ ซึ่ง option สองก็จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันรวมอยู่ด้วยนะครับ หรือนะครับถ้าใครจะซื้อเป็นแบบ full option เลยก็คือเป็น สามร้อย หยวนนะครับ ก็คือจะแตกต่างจาก option สองก็คือจะมีไกด์นะครับคอยอธิบายนะครับในเรื่องของประวัติต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับกำแพงเมืองจีนนั่นเองนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการอธิบาย หลังจากนั้นปุ๊บนะครับ ถ้าเลือกแพ็กเกจไหนเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มากด book ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอประมาณแปดโมง แต่ถ้าจะไปรอบแรกเลยครับ รถมาแปดโมงก็จริง แต่คนเต็มไวใช่ไหม
ใช่ต้องรีบมา
เออ ต้องมาแบบว่ามารอประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งนะครับ หรือว่าก่อนเจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ ใครมาก่อนไม่เป็นไรนะ มีร้านให้กินด้านหลังนี้ สีเขียว สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ว่าข้างในมีอะไรกินนะฮะ เผื่อซื้อเอาไว้รองท้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยววนเข้ามารอรถกันนะครับ โน่นมีมีฝั่งโน้นก็มีให้กินนะครับ มีร้านที่เป็นสะดวกซื้อ มีเหมือนกันนะ มีโต๊ะนั่งนะครับ แล้วก็มีแบบพวกปาท่องโก๋ก็มีให้กินเหมือนกันนะครับ หรือว่านี่พวกติ่มซำร้านสะดวกซื้อ ระหว่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอรถก่อนให้รถมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกำแพงเมืองจีนพร้อมกันเลยนะไป โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ ที่ด่านอะไรนะ
Mutianyu
ด่าน Mutianyu นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กับการเดินทางนะครับ ซึ่งนะครับ พอเราเข้ามาข้างในไอ้ด่าน Mutianyu อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ มันก็จะมีนี่ของ MuBus Family นะครับ ซึ่งนะครับ MuBus Family เนี่ยมันก็จะเป็นออฟฟิศเอาไว้ contact นะครับ ไว้สำหรับอ่ะเรามาถึงปุ๊บเขาก็จะมี information ที่อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
เออ แล้วก็ขากลับก็มา contact ที่นี่ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมเอาพาสปอร์ตมาด้วยนะ เพราะว่ามันต้องใช้สแกนทั้งขึ้นที่มันเป็นอ่า shuttle bus ที่ขึ้นไปสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สแกนไว้สำหรับขึ้นกระเช้านะฮะ แล้วก็ไว้สแกนสำหรับเล่นสไลเดอร์ลงมา อย่าลืมเอาพาสปอร์ตมาด้วยนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนู่นเลย ขึ้นไปกำแพงเมืองจีนนะครับ มันจะมีอยู่สอง route ใช่ไหม
ใช่ ฝั่ง East กับฝั่ง West
เออฝั่ง East กับฝั่ง West นะครับ โดย
ขวามือนะครับก็จะเป็น route สีเขียวนะครับ East Route นะฮะก็คือจะเป็นป้อมที่หนึ่งจนถึงป้อมที่หกนะฮะหรือนะครับถ้าใครจะไป West Route นะครับที่เป็นสีแดงนะครับก็สามารถไปป้อมที่สิบสี่ถึงป้อมที่ยี่สิบได้นะฮะ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นกำแพงเมืองจีนกันนะป่ะทุกท่านฮะ ทุกท่านฮะ ตอนนี้เราฮะกำลังจะขึ้นกระเช้าไปนะครับ บนกำแพงเมืองจีนครับ
แต่เป็นกระเช้าแบบไหนคะ
กระเช้าแบบนี้ฮะ
ห้อยขาค่ะ
ห้อยขาครับ เดี๋ยวจะมาง่ายดู บอกเลยฮะ ยังเสียวฮะ
ดูข้างล่างแล้วก็ข้างล่างเขาจะมี รางไหลลงมา
เออ คือมันไม่มีล็อกเลยนะ มันไม่มีล็อกเลย มันมีแค่ให้เราแบบ เนี่ย แค่ให้เราเหยียบไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้เนี่ย เนี่ย ใช่ไหม แค่ให้เหยียบตรงนี้เอาไว้ มันไม่มีล็อกนะ แค่ให้เอาเท้าเหยียบไว้มันคือล็อกแล้วนะ ขาสั่นไม่กล้าขยับเลยกูเอ้ยดูดิอ่ะ อันเนี้ยนะ ดูดินะอ่ะ ดูดิอ่ะ เดี๋ยวหันกล้องให้ดู ดูดิ
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าอะไร เนี่ย ดูดิอ่ะ ได้อยู่แปลว่า แปลว่าอะไร
โอเค
โอ้โห
ถ้าแบบ
มือนี่ก็ต้องจับกล้องข้างหนึ่งนะ <laughs> อย่างน่ากลัวอ่ะ
A few moments later.
ทุกท่านนะ เราก็ได้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเรียบร้อย
Nice.
ยังโหดขึ้นกระเช้ามายังโหด
สนุกอ่ะ
สนุกตรงไหนโอ้โหยังเสียว
<laughs> ตื่นเต้นดี
ยังเสียวบอกเลยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยววนกล้องให้ดูนะขึ้นมาจากไหนนี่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 
อืม
ขึ้นมาจากข้างล่างนู้นเห็นไหม
เห็นไหมก็นั่งยังชิล
เออ อ่ะขึ้นมาข้างบนแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีถ้าสมมุติว่าอันเนี้ย อันเนี้ยเราขึ้นมาฝั่งสีเขียว นะฮะแต่ถ้าขึ้นมาฝั่งสีแดงนู่นจะไปฝั่งโน้น
ๆฝั่งอีส เป็นกระเช้า อันนี้จะเป็นกระเช้า
นู้นเห็นไหม จะขึ้นไปป้อมนู้นนะฮะป้อมนู้นก็คือจะไปสุดตรงบนเขาบนลูกนู้นเลยนะฮะเบอร์ยี่สิบ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไกลเกินนะฮะ นี่มาดูของเรานี่เมีย นี่นะครับ มาดูของเรานี่ เราไปแค่เบอร์หนึ่งถึงหกเบอร์หกพอ เราไปแค่ตรงนู้น นี่นั่นขวามือ ตั้งแต่ป้อมนู้นนะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ จากบันไดข้างล่างนี้เออนะฮะ ขึ้นไปอันนี้คือหนึ่งถึงหก ใกล้กว่านะฮะ หนึ่งถึงหกใกล้กว่านะครับเราเอาใกล้ๆพอ <laughs> เราขี้เกียจเดินเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินบนกำแพงด้วยกันนะฮะไป ฟังเสียงหอบ เดินขึ้นมาแค่ป้อมเดียวจะไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ป้อมเดียวดูดิ จะหันให้ดูนะ โอ้โห เอียงสี่สิบองศา ไงเนี่ย เอียงสี่สิบองศา อันนี้ป้อมเดียวเนี่ย อันนี้กะเอาแบบว่าแบบระยะทางสั้นแล้วนะ แต่ด้านดิเอียงสี่สิบองศา ปัดโธ่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ต่อ ยังไงเอาให้ถึงป้อมหนึ่งให้ได้นะไป และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงป้อมหนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ
Nice.
เย้ เห็นไงเห็นไง ใช้ได้ไหม
เหนื่อยใช้ได้เลย
สุดสุดยอดนะครับ บอกได้เลยว่า ขึ้นไปป้อมบนเนี่ย ได้แง่คิดเยอะแยะมากมายเลย ได้
คิดว่า
ได้ได้คำมาคำหนึ่ง
ว่า
ก้มหน้าก้มตาเดินไป เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละว่าไอ
ก้มหน้าก้มตาทำงานไป
เออนะ <laughs> มันแปลว่าอะไร จริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาถ้าสมมติว่าเรามองแต่ไอ้ป้อมหนึ่งอ่ะเราไม่โฟกัสไอ้ตรงที่เรากำลังเดินอ่ะ หัวจะทิ่ม <laughs> เราก็แบบว่าเหลือบมองแล้วก็ทำเหลือบมองแล้วก็ทำเฮ้ยอันนี้จริงก้มหน้าก้มตาทำเพิ่งได้รู้วันนี้แหละว่าไอ้สำนวนเนี้ยแปลว่าอะไรนะฮะอ่ะทีนี้นะครับ
แล้วมีแบบนั่งเฮลิคอปเตอร์มาลง
เฮลิคอปเตอร์บินผ่าน คือใครไม่อยากเดินคือนั่งฮอขึ้นมาได้นะ
ใช่
เขาจะจอดตรงไหนวะ
ไม่รู้แต่แพงอยู่
<laughs> อ่ะทีนี้ถึงป้อมหนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ต่อไปนะครับภารกิจต่อไปก็คือ <laughs> เดินลงไป มาทางไหนไปทางนั้นนะ เดี๋ยวเราเดินลงไปต่อนะครับ อ่ะนะฮะให้ดูว่าเดินลงไปขนาดไหนนะ นี่หันให้ดูว่าเดินลงไปกันนี่
มา
ไปนู่น เห็นไหมอันนู่นเลย ไป
มา
เดี๋ยวเราเดินลงไปกันนะครับไป อ่ะนะฮะเราเดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ขาขึ้นมาเราขึ้นกระเช้าใช่ไหม แต่ขาลงเราจะลงอีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะลงแบบนี้พามนี่เป็นสไลด์เลื่อนลงไป นะครับ เป็นสไลด์เลื่อนลงไปนะลงไปนะ ง่ายๆง่ายๆวิธีการนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู ดันไปข้างหน้าคือไป สตาร์ท ดึงกลับข้างหลังคือเบรกเออโอเคปะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ลงไปนะครับเพราะว่ากระเช้าเราเบื่อแล้วไม่ได้เบื่อหรอกเสียว <laughs> เอาเป็น
ใครเสียว
<laughs> ไม่รู้แต่เอาไปลงสไลด์เลื่อนลงไปนะไปเดี๋ยวเราไปลงสไลด์เลื่อนพร้อมๆกันครับ เป็นไงบ้างครับ หนุกไหมหนุกไหม
สนุกแต่เสียวมือเก่งเลย เสียวมันแบบดิฟ
<laughs> เพลินเพลินลมมันแรงลมมันแรง ลงมาสนุกสนุก เออ ไม่เร็วจนเกินไป ไม่เร็วเกินไป ถ้าเราคุมได้ <laughs> ถ้าคุมไม่ได้ก็เร็ว แต่ถ้าคุมได้ก็ไม่เร็วนะฮะ นะ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ ลงไปหาอะไรกินนะ
หิว
เออ ลงไปหาอะไรกินก่อนแล้ว
หมดแรงแล้ว
แล้วก็ลงไปที่พักรอรถบัสกลับเข้าเมืองนะนะ อ่ะ เดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับไปไปโอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารจีนนะครับ ที่ปากซอย
อร่อยแน่
ไม่ใช่ปากซอย ไอ้ปากปากทางลงนะครับ แล้วก็เข้ามานั่ง เออ เป็นแบบว่าน่าจะเป็นแบบ local ของแถวนี้ เพราะว่าคนเข้ามากินในร้านเนี้ยเยอะอยู่นะครับ ซึ่งเราสั่งไปสามอย่าง นะฮะ อย่างแรกเลยก็คือจะมีอ่าเหมือนไก่ผัดเม็ดมะม่วง แต่มันคือไก่ผัดถั่วซอส แล้วก็เป็นพริกมาล่านะฮะ แล้วก็มีเหมือนหมูหวานผัดนะครับ แล้วก็มันมีห่อแป้งให้ด้วย แล้วก็มีเกี๊ยวนะครับ มีเกี๊ยวอะไรก็ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวจะชิมให้ดูทีละอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย นี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง พะแบม อืมอืม ใช้ได้ มันเหมือนเป็นซอส แล้วก็มีมีความเผ็ดอยู่ของพริก ของพริกตัวเนี้ยพริกพริกพริก มีความเผ็ดอยู่ อืม นี่กินกินกินคู่กับข้าวอร่อย กินคู่กับข้าวเนี่ยอร่อย อืมสุดยอดเลย หมูหวานหมูหวานเดี๋ยวชิมหมูหวานให้ดู นี่หมูหวานครับแบม มันไม่ได้หวานแบบหมูหวานแบบ หมู
ซอส
เออ มันไม่เหมือนหมูหวานภาคใต้อะ มันเป็นเหมือนหมูหมูผัดซอสมากกว่า เพราะมันจะออกแนวเค็มๆเค็มๆนิดนึง
แล้วหมูเป็นเส้นเป็นเส้นด้วยนะ
เขาให้แป้งนี้มา เราต้องเอาหมูเนี่ย ไปห่อแป้งแบบเนี้ย ห่อแป้งแบบเนี้ย แล้วก็กิน อืม ไม่ได้ยอดเลย แล้วก็นี่ นี่เมีย เป็นไงเป็นไง ไฮไลท์ของเรานะ เกี๊ยวนึ่งนะ เกี๊ยวนึ่ง เกี๊ยวนึ่ง
ร้อนนะ
ร้อน
มันต้องจิ้มอะไรปะ
อ๋อ มันเป็นไส้อยู่ข้างใน มันเป็นเกี๊ยวผัก แล้วก็มีกุ้งอยู่ข้างใน
มันมีน้ำอยู่ข้างในเปล่า
เกี๊ยวผักมีกุ้ง
มีน้ำอยู่ข้างในปะ
น้ำนึ่งไง อร่อยนะ อืม เกี๊ยวผักมือกุ้ง เยี่ยม
A few moments later.
กินข้าวแล้วนะฮะ ไปไหนต่อ
นอนรอ
ไปรอรถบัส กลับเข้าเมือง แต่ก่อนที่จะกลับเข้าเมือง เดี๋ยวจะไปรีวิวว่า ไอ้ข้างใน
อ่า
MuBus
มุมไบแฟมิลี่
เออ MuBus Family เนี่ย มีอะไร เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน นะฮะ เดี๋ยว warp ไปแป๊บหนึ่งนะ ไป warp เลย โอเคนะครับ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่มารอรถกลับนะครับ ซึ่งรถรอบแรกรถกลับเนี่ย ก็จะอยู่ที่บ่ายสองครึ่งนะครับ ก็จองไปเรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้ในระหว่างที่รอรถกลับนะครับ นี่บอกเลย เขามีน้ำชาให้กินด้วยนะครับ แล้วก็ ขนมอันนี้ กินได้ฟรีเลยนะฮะ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า snack สำหรับรอรถกลับ <laughs> นะฮะ ไม่ใช่มีมุมนี้อย่างเดียวนะ มีอีกมุมหนึ่งคือมุมตรงนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง นี่ ตรงนี้ก็มีให้กินเหมือนกันนะฮะ มีขนมเหมือนมากะลองนะ แต่ไม่ใช่มากะลอง มีขนม มีผลไม้นะครับ มี น้ำให้กิน เอามีเซตให้กินด้วยนะ เออ โอเคนะ นอกจากเซตของกิน ยังไม่พอนะ มีให้ช้อปปิ้งด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวถ่ายดูว่ามีอะไรให้ดูนะช้อปปิ้งนะครับ จ้ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวกำแพงเมืองจีนของ Go-With-Aunn-Monn นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีตั้งแต่ลงสนามบินเลยนะครับ รวมไปถึง การจองรถเข้าโรงแรมนะครับ รีวิวโรงแรมนะครับ การใช้บัตรขึ้นรถไฟนั่นเองนะฮะ และในคลิปหน้านะครับก็จะพาไปหลายที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังต้องห้ามนะครับ พระราชวังฤดูร้อนนะฮะ เมืองเทียนจินนะครับ หรือ Universal นะครับ แหล่งเดินเล่น แหล่งช้อปปิ้ง เราไปหมดนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชม Go-With-Aunn-Monn นะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ให้กับ Go-With-Aunn-Monn ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ